ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ Ultra Boost รุ่นที่ 5 ครับ ประจำปี 2024 ซึ่งมีทั้งหมด 2 ดีไซน์ 2 แบบมารีวิวพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันนะครับ Ultra Boost 5X และ Ultra Boost 5 จะเป็นยังไงบ้างเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาไล่กันสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่า 2 คู่นี้เนี่ยต่างกันยังไงระหว่าง 5 กับ 5X นะครับ ทุกๆปี Ultra Boost ก็จะมีการออกรุ่นใหม่มาใช่ไหมปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นี่ ข้างๆผมนี่นะฮะเป็น Ultra Boost Light ตอนนั้นมีการปรับจาก 22 นะมาเป็น 23 ก็ใช้ชื่อว่า Ultra Boost Light แล้วก็เปลี่ยนโฟมใหม่นะครับ เป็นโฟมที่มีชื่อว่า Light Boost Light Boost นะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักของรองเท้าลงให้เบาขึ้น เพราะว่าหลายๆคนบ่นว่าUltra Boost เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งเหรอทำไมน้ำหนักเยอะจังนะครับ ทาง Adidas ก็เลย ลดน้ำหนักมาให้ในรุ่น 23 พอมาปีนี้รุ่น 24 ปี 2024 มาในชื่อ Ultra Boost 5 นะครับ ก็ออกมา 2 รุ่นเลย มี 5X กับ 5 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวน้ำหนักเนี่ยก็ทำลงมาลดลงมาจากเดิมได้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องของดีไซน์ก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้ทั้ง 5X แล้วก็ 5 นะครับ ดูดีไซน์มีการปรับใหม่นะ ผมขออนุญาตหยิบตัว 5 มาอย่างเดียวก็แล้วกันนะ เอา 5 ก่อนแล้วกันนะ เอา 5 นะ ถ้า 5 เนี่ย เพื่อนๆลองดูระหว่าง 5 กับตัว Ultra Boost ที่เป็นรุ่น 23 ครับ เห็นไหม มีการปรับดีไซน์ ต่างกันเยอะเลยนะ จากเดิมนะครับส้นเท้า โอ้โห จากเดิมในรุ่น 23 เป็นส้นเท้าแบบนี้ ในนี้ 24 เป็นแบบนี้นะครับ มีการปรับรูปแบบดีไซน์ใหม่ เกือบหมดเลยนะ แทบจะ เปลี่ยนโฉมกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ใช่ minor change ละ major change กันเลยนะครับ นี่หน้าตาของรุ่นเดิมใน 23 นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ใน 24 เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ซึ่งไอตัวดีไซน์เนี่ยมันทำให้ผมย้อนกลับไปเมื่อ สักประมาณปี 2019 2020 เขาเคยมี Ultra Boost ออกมารุ่นหนึ่ง เหมือนก็คือออกทุกปีนั่นแหละนะ อันเนี้ย นี่คืออันนี้ผมจำไม่ได้ว่า20 19 หรือ 20 อันนี้ของแฟนผมนะครับ เห็นไหมเห็นเพื่อนๆเห็นหน้าตามันไหมมันจะคล้ายๆกันเลยนะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลย ตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ ส้นเท้าเนี่ยจะคล้ายๆกัน นี่ประมาณนี้นะ แต่ก็ โอ้อันนี้นี่หนักหนักมาก ไอ้รุ่น 19 20 นี่หนักมากนะครับ พอมา ตอนใหม่ๆเนี่ยเบาขึ้นเยอะแล้ว โอเค ก็ปรับมาจาก 19 20 แล้วก็เป็น 21 22 21 22 ก็จะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ แล้วก็มาเป็น 23 เป็นรุ่นนี้แล้วก็ มารุ่นนี้ 24 ก็มีการปรับโฉมไปเรื่อยๆ ไอ้ที่เขาใช้คำว่า 5 เนี่ยทำไมต้องเป็น Ultra Boost 5 เพราะว่ามีการปรับโฉมครั้งเนี้ยครั้งที่ 5 Major Change ครั้งที่ 5 นะครับสำหรับซีรีส์ของ Ultra Boost ถ้าเพื่อนๆคนไหนพอจำได้ ช่วยคอมเมนต์มากันหน่อยแล้วกันนะ คืออันนี้น้องบาสเล่าให้ฟังวันนั้นที่ไปไลฟ์ที่ไทยรันเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีการปรับโฉมมาแล้ว 5 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 เลยใช้ชื่อว่า Ultra Boost 5 นะครับ รายละเอียดของ 2 คู่นี้ระหว่าง 5 กับ 5X ความต่างนะครับ นั่นก็คือตัวเคสที่อยู่ด้าน upper ข้างๆ upper ซ้ายขวาเนี่ย ตัวนี้แหละตัวเนี้ย ในรุ่น 5 เนี่ยจะมีเคสแบบนี้นะครับ ส่วนใน 5X จะไม่มี เห็นนะ จะไม่มีนะครับ นี่คือความแตกต่าง ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อน้ำหนักด้วยนะครับ ในส่วนอื่นๆเนี้ย ไม่มีความต่างอื่นเลยนะ เท่าที่ผมดู ด้วยสายตาแล้ว มันต่างกันแค่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ตัวเคส ที่อยู่ข้างๆนั่นเองนะครับ แต่ผลจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปทดสอบภาคสนามกันว่าทั้ง 2 คู่นี้ 5x กับ 5 เนี่ยต่างอย่างไรบ้างนะครับ มาเจาะจุดเด่นกันสักหน่อย หน้าผ้าเป็น Primeknit ซึ่งมีความ ยืดหยุ่นทนทานนะครับ เหนียว การดึงผ้าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าโปร่งโล่งไหมเนี่ยไม่มากครับ ส่องกับไฟด้านหน้าผมสตูดิโอนี่มองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามนะ โปร่งโล่งไหมไม่มากเลย เนี่ยเอานิ้วใส่เข้าไปในรองเท้าก็ไม่ได้เห็นนิ้วมือตัวเองไม่เห็นนะ ก็เป็นผ้าที่ยืดหยุ่นดีนะ Primeknit นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความยืดหยุ่นอยู่แล้ว ความเหนียว ในรุ่น 23 เดิมก็ใช้ Primeknit เหมือนกันนะครับนี่รุ่นนี้ก็ใช้ Primeknit เหมือนกัน แต่เท่าที่ผมลองดูแล้ว รู้สึกว่าใน 24 ที่เป็น Ultra Boost 5 5X เนี่ย หน้าผ้าดูจะยืดหยุ่นกว่านะครับ อันนี้คือหน้าผ้าแล้วก็หน้าผ้า กับลิ้นรองเท้าจะมาในชิ้นเดียวกันนะ เป็น knit เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน้าผ้ากับ ลิ้นรองเท้าจะมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ ยืดหยุ่นเหมือนกันนะครับ ไล่ลงมาจนถึงบริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแพดบุนุ่ม ฟองน้ำบุนุ่มนะครับ มี heel โครง ด้านหลังตรงนี้เขียนว่า Ultra Boost แข็งแรงเลยนะ ทั้ง2รุ่นมีเหมือนกันหมดนะครับ ในรุ่นนี้ก็มี ใน 5 ธรรมดาก็มี 5X ก็มีนะครับ เป็นโครงแข็งด้านข้าง เสริมความมั่นคงให้กับการลงเท้าของเรานะ ไม่งั้นตรงนี้มันจะแฟบไปเลยอะ่ะ มันอาจเวลาที่วิ่งมันจะโครงซ้ายเคลงขวาก็ได้ตรงนี้นะครับนะ ช่วยเติมเข้ามา ซึ่งก่อนหน้านี้รุ่นเดิมใน Ultra Boost Light ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมตรงบริเวณสีส้มๆตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ โอเค Ultra Boost Light ก็จะมีเคสมีโครงแบบนี้ด้วย มีโครงแบบนี้นะครับ เหมือนกัน ต่อมานะครับ โฟม ชั้นโฟมเป็น Light Boost Light Boost จากเดิมที่อยู่ในรุ่น 23 เดิมนะครับ แต่มีการเพิ่มปริมาณของตัวโฟมเข้ามานะครับ ในรุ่นเดิมใน Ultra Boost Light เนี่ย 23 เนี่ยนะครับ ชั้นโฟมเนี่ยส้นเท้าจะสูง 32 หน้าเท้าสูง 22 drop อยู่ที่ 10 นะครับ ส่วนมาในรุ่นนี้ Ultra Boost 5 และ Ultra Boost 5X ชั้นโฟมจะสูงที่ส้นเท้าสูง 39 หน้าเท้าสูง 29 drop อยู่ที่ 10 เพราะฉะนั้นโฟมมีความหนาขึ้น ปริมาณโฟมมากขึ้นกว่าเดิม แต่น้ำหนักลดลงอ่ะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ปริมาณโฟมหนาขึ้นแต่น้ำหนักลดลง แต่ดูแล้วทำไม เอ๊ะ ไหนเขาวัดส้นเท้ายังไงให้ 32 ดูแล้วหนาหนากว่าเยอะเลยนะ ดูสิ เพื่อนๆดูดิ หนากว่าเยอะเลยนะ นะครับ มันเป็นแค่ทรงนะ ทรงของรองเท้านะครับ แต่จริงๆ ตอนวัดปริมาณเขาต้องวัดแถวๆตรงนี้นะ นี่ ความสูงของ ตัวชั้นโฟมตามมาตรฐานของ World Athlete เขาจะวัดแถวๆเนี้ย ผมจำไม่ได้ แต่เขาจะวัดเข้ามาข้างใน เขาจะไม่วัด หลังสุดนะครับ เขาไม่ได้วัดตรงหลังสุด เขาจะวัดกระเถิบเข้ามา แต่จำไม่ได้จริงๆว่ากี่เซนนะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีก็แล้วกันนะ หน้าเท้า โฟมหน้าเท้าเนี่ย ตรงนี้บาง ในรุ่นเดิมเนี่ยบาง แต่รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะหนาขึ้น เพื่อนๆสังเกตไหม มีหลายคนบ่นกันมาว่าหน้าเท้ามันต่ำไปหน่อย นี่ตรงนี้แถวเนี้ย โฟมตรงนี้จะน้อยนะ ในรุ่นเดิมนะครับ 23 เนี่ย พอรุ่น 24 มาเขาเติมความหนาของชั้นโฟมเข้ามาในช่วงบริเวณหน้าเท้าด้วยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ Torsion System นี่ อันนี้เป็นโครงที่อยู่ภายในของรองเท้านะครับ ระหว่าง จะเป็นโครงแข็งๆ เหมือนกระดูกสันหลังของรองเท้าคู่นี้แหละ Torsion System นี่ สีส้มๆ ตอนเปิดกล่องผมไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ Torsion System Torsion System จริงๆก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นเดิมแล้วนะครับ อ๋อแต่รุ่นใน Ultra Boost Light เขาใช้คำว่า LED Adidas LED นะครับ จำชื่อเต็มไม่ได้แล้ว Adidas LED ที่เป็นแถบสีส้มๆอะครับ แต่ใน Ultra Boost 5 และ 5X จะใช้เทคโนโลยี Torsion System เป็น TPU เป็นแผ่น TPU รูปทรงตัว X รูปทรงตัว X นี่นะ ตัว X เห็นเส้นไหมมันจะลากเป็นไขว้แบบนี้นะครับ ตรง X ก็เป็นแกนกลางของรองเท้าแหละ ช่วยเสริมเรื่องความมั่นคงเข้าไปนะครับ เพราะว่าโฟมมัน จะนุ่ม ช่วยเติมความมั่นคง แล้วก็ป้องกันการบิดของรองเท้าบิดไปบิดมาเนี่ยรองเท้ามันจะค่อนข้าง stable นิ่งๆนะบิดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย มันก็จะติดโครงของตัว torsion system นี่แหละครับ งอไม่ได้มากเท่าไหร่นัก โอเคนะครับ ถัดมา นี่พยายามแกะ insole นะ <laughs> ที่เห็นเงียบๆ เอามือแงะๆเนี่ยคือ insole ถอดไม่ได้นะ ในรุ่น 5X ถอดไม่ได้นะครับ แล้วรุ่น 5 ละถอดได้ไหม ถอดไม่ได้เหมือนกัน โอเค จบนะ insole ถอดไม่ได้ แล้วรุ่นเดิมถอดได้ไหมอะ เฮ้ย ถอดได้เว้ย แอบ ในรุ่นเดิม 23 ถอดได้นะครับ พอมารุ่น 24 แล้วเขาไม่ให้ถอดละ จบ มาก็ outsole เป็น Continental นะครับ ยาง Continental มีไฮไลท์จุดบนด้านนี้จุดบน แล้วก็มีด้านล่างส้นเท้า หน้าเท้าข้างใน 2 จุด แล้วก็ส้นเท้าด้านนอก นะครับ เป็น Continental ยาง ที่อยู่กับ Adidas มานานขึ้นใช้กับทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ตรงกลางนี่ไม่แน่ใจ ตรงกลางที่เป็นสีเทา สีเทาเนี่ยตรงนี้สีขาวสีเทาเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาใช้ไอ้ Continental ด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ โอเค นี่ outsole ก็ประมาณนี้นะครับ จอดจุดเด่นก็เรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งสองคู่นี้น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง อันนี้แหละที่หลายๆคนอยากรู้กันนะครับ 5X ในขนาด 10 US 9.5 UK อยู่ที่ 286 กรัมครับ ส่วน Ultra Boost 5 Ultra Boost 5 10 US นะครับ อยู่ที่ 307 กรัม ต่างกันเกือบ 20 กรัมนะ ระหว่าง 2 คู่นี้ 5X กับ 5 เนี่ย ต่างกันประมาณ 20 กรัม เบาขึ้น 20 กรัมนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับของเดิมใน Ultra Boost รุ่น 23 ปีที่ผ่านมานี่ Ultra Boost 23 นี่นะครับ น้ำหนัก 315 กรัม 10 US 315 กรัม ซึ่งถ้าเรียงแล้วเนี่ย ปี 23 พอมาอัปเกรดเป็น Ultra Boost 5 ก็น้ำหนักลดลงไปแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 8 กรัม และถ้าเทียบกับตัวของ Ultra Boost 5X อีกเนี่ย ก็จะรวบลงไปอีกเหลือ 286 กรัม หายไปราวๆเกือบ 30 กรัมเลยนะครับเพื่อนๆหายไปเยอะมากนะ นี่แหละ ที่ครั้งนี้ใครบอกว่า เอ๊ะทำไม Ultra Boost ใส่วิ่งได้จริงเหรอ ใส่วิ่งได้แล้วนะครับ ใน 5X เนี่ยใส่วิ่งได้แล้ว และราคาก็คือเปิดมาเท่ากันด้วย 6,500 บาท ทั้ง 2 คู่นี้ 6,500 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับ Ultra Boost ในปีที่ผ่านมา ก็จะราคา 6,500 เช่นเดียวกัน โอเค ก็เทียบกันประมาณนี้นะฮะสำหรับ 2 รุ่นนี้ Ultra Boost 5 แล้วก็ 5X นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบว่าทั้ง 2 คู่นี้เวลาใส่วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง มันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับ ผมจะได้ลองเทียบกันด้วยกับรุ่นเดิมด้วย Ultra Boost 23 นะครับ โอเค อ๋อ ก่อนจะไปผมมีรองเท้าอีกรุ่นหนึ่ง ไหนๆก็เทียบกันเยอะนะ แล้วก่อนหน้านี้ก็คือรีวิวไปแล้วด้วยคู่นี้สำหรับ Supernova Prima นะครับ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประกบคู่ไปกับ Ultra Boost 5 หน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาให้โฟมมันนุ่มขึ้น แล้วก็ราคาก็จะใกล้ๆกันเลยก็คือคู่นี้นะ 6,000 บาท ถ้าเทียบกันกับ Ultra Boost ก็อยู่ที่ 6,500 เนอะอ่ะเทียบสเปคกันก่อนนะครับสำหรับรองเท้า 2 รุ่นนี้นะฮะระหว่าง Prima และ Ultra Boost 5 นะครับ ส้นเท้าเนี่ยโฟมของ Prima เนี่ยนะครับจะสูงอยู่ที่ 38 สูง 38 นะครับ Ultra Boost 5 อยู่ที่ 39 นะครับ หน้าเท้าสูงอยู่ที่ 30 Ultra Boost อยู่ที่ 29 drop จะต่างกันแล้ว drop Ultra Boost จะอยู่ที่ 10 ส่วน Prima จะอยู่ที่ 8 นะครับ ซึ่ง drop สูงกว่าก็จะใส่เดินได้สบายกว่า วิ่งได้สบายกว่านะครับ drop ที่ต่ำลงมาหน่อยก็อาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้น แต่มันต่างกันนิดเดียวไม่เยอะมาก น้ำหนักในคู่นี้ 10 US อยู่ที่ 295 กรัม โอ้ ถ้าเทียบกับ 5X นะเนี่ย 5X ยังเบากว่าด้วยนะ เบาเกือบ 10 กรัมเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทำเป็นเล่นไปนะฮะ 5X มารอบนี้นี่ ผมว่าใครอยากได้รองเท้า Ultra Boost แล้วกังวลเรื่องน้ำหนักนี่ 5X นี่ตอบโจทย์เลยนะครับโฟมใน Supernova Prima ใช้ Dreamside Plus นะครับ ซึ่งเป็น Bio-Based PEBA นะฮะ เป็นโฟมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกกลุ่ม Lightside Pro แต่นี้เขาใช้ Boost เต็มๆเลย เป็น Light Boost ก็ชั้นโฟมจะต่างกัน พื้นโฟมต่างกัน เดี๋ยว feeling เดี๋ยวต้องไปลองว่าต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเคนะ เรียบร้อยนะ บอกประมาณนี้นะ อ่ะ เราไปทดสอบกันดีกว่า ระหว่าง Ultra Boost 5 Ultra Boost 5X เทียบกันกับ 23 เดิม และถ้าเทียบกับตัวนี้ Prima จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับผม ไป
มาครับ มาภาคสนามกับ Ultra Boost 5 นะครับ Ultra Boost 5 <coughs> และ 5X ความต่างอธิบายไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ หน้าผ้าบริเวณ upper บริเวณที่เป็นเคสด้านข้างที่แตกต่างกันนะครับ 5 จะมีเคส ส่วน 5X จะไม่มี ซึ่ง พอผมได้มีโอกาสลองใส่แล้วนะครับ ใส่เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยทำให้เห็นความแตกต่างบริเวณหน้าผ้าที่ชัดขึ้นมาคือความกระชับ ความกระชับคือถ้าเกิดมันมีเคสเนี่ย เวลาที่เรามัดเชือกแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะรู้สึกกระชับมากกว่า นะกับที่ไม่มีนะครับ แล้วถ้ายิ่งมัดเชือกแน่นเนี่ย ตัวที่ไม่มีเคส 5X เนี่ยครับ จะรู้สึกเหมือนเชือกมันจะรัดหลังเท้าแบบกว่านิดนึงอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้อาจจะเป็นสรีระของเท้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่ที่ผม รู้สึกได้คือแบบนี้ แล้วก็ถัดมานะครับ หน้าเท้ากว้างใส่สบายนะ เป็นรองเท้า Ultra Boost ที่ใส่สบาย หน้าเท้ากว้าง แพลตฟอร์ม บริเวณอุ้งเท้ากว้าง ยืนได้แบบเต็มๆ ไม่มีปัญหานะครับ ส้นเท้าเวลาที่เราวิ่ง เราใส่ ส้นเท้าไม่หลุด เดินไม่หลุด วิ่งก็ไม่หลุด ไม่มีปัญหาเลย ทุกอย่างลงตัวใส่แล้วรู้สึกนุ่มสบายเท้า เพราะว่ารอบข้อเท้าก็จะมีโฟมบุนุ่มอยู่ด้วยนะครับ การสวมใส่ใส่สบายนะ เป็นผ้านิตที่นุ่ม เหนียวนุ่ม นุ่มคือเวลาที่เราสวมเข้าไปครับ ไม่ต้องอาศัยแรงในการยัดมากอ่ะ คือเคยบอกเพื่อนๆเหมือนกันว่าเวลาที่มันจะมี upper ที่เป็นผ้านิตหลายๆบางรุ่นนะบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยครับใส่ยากเลยคือต้องใช้แรงในการแบบดึงขยับอะไรเงี้ยแต่ Prime Knit ของ Ultra Boost ใส่สบายใส่ง่าย ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แค่สวมแล้วก็ขยับนิดๆหน่อยๆก็เข้าไปได้ครับ เรื่องสวมสบายใส่ง่ายไม่มีปัญหา หน้าเท้าก็โอเค กว้างขยับนิ้วเท้าได้อิสระเลยนะครับ แล้วก็หน้าเท้าก็จะยืดหยุ่นเยอะ คือผมสามารถขยับนิ้วเท้าขึ้นมาแบบ และไอตัว upper มันก็ยืดตามขึ้นมาได้ด้วยเพื่อนๆ มันยืดหยุ่นมากนะครับอันนี้มันเป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าจุดเนี้ยมันจะเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่ง หน้าผ้าที่ยืดหยุ่นขนาดนี้เวลาที่เราวิ่งบางคนจะกังวลการที่มันไม่ติดเท้า มันจะไปเจอความยืดหยุ่นของผ้าเนี่ยนะครับรั้งเอาไว้นะครับ แต่ผมไม่รู้สึกไม่เจอนะวิ่ง ทำความเร็วขึ้นมาในระดับ pace 5ก็ไม่เจอนะครับ รองเท้ายังติดเท้าได้ดีไม่มีปัญหา มาต่อกันที่ตัวโฟม Ultra Boost ใช้ Light Boost Light Boost ในรุ่นนี้โฟมไม่ได้นุ่มยวบนะครับ เป็นลักษณะคือแน่น แล้วก็มีความนุ่มตามมา การตอบสนอง ตามสไตล์ของ Boost คือมีแรงตอบสนองที่ดีนะครับ เวลาวิ่งแล้วรู้สึกถึงแรงการตอบสนองกับแรงเด้งส่งที่ ตัวโฟมเนี่ยมันมอบให้กับเรานะครับ พอมันมาผสมผสานกันในรุ่นนี้เนี่ยนะครับ โฟมที่ไม่นุ่มจนเกินไปนะครับ firm กำลังดีเนี่ยครับ มันทำให้เวลาที่เราวิ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า วิ่งได้แบบสบายๆไหลๆอ่ะ ก็วิ่งแบบ jogging easy ธรรมดานี่ก็สบายๆเลย แล้วพอเราอยากจะทำความเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมลอง เพิ่มความเร็วเข้ามาหน่อยใส่เข้าไปจากปกติวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 7 ก็ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ pace 5เนี่ยครับรองเท้าก็ยังตอบสนองได้ดีนะครับ ตัวโฟมใน Light Boost เนี่ยตอบสนองได้ดี แล้วก็ ที่ ประทับใจก็คือความเบาใน 5X ที่มอบให้กับเราเนี่ยน้ำหนัก 286 พอน้ำหนักมันลงไป ต่ำกว่า 300เนี่ยมันรู้สึกว่ารองเท้ามันเบาขึ้น มันช่วย ลดภาระของเท้าเราได้ ลงไปนิดนึง ก็ถ้าวันนี้บอกว่า Ultra Boost หนักใส่แล้วไม่สบายแบบรู้สึกมันหน่วงหน่วงเท้าเนี่ยอยากให้ลองนะครับทั้งรุ่น 5 แล้วก็ 5X เลย อยากให้ลองจริงๆ เพราะเขาทำน้ำหนักมาดีแล้ว แล้วก็ด้วยตัวทรงดีไซน์อะไรออกมาเนี่ยผมว่ามันลงตัว แล้วก็โฟมตอบสนองได้ดีนะครับ มันไม่ได้หน่วงอย่างที่คิดแล้ว ไม่ได้หน่วงอย่างที่เราคิดหรือเราเคยเจอนะครับ สำหรับคู่นี้ทั้ง Ultra Boost 5 และ 5X เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ถ้าจะแนะนำ เป็นรองเท้า Daily Trainer ใส่ซ้อมทุกวันได้นะครับ และเพื่อนๆยังสามารถนำไปใส่ซ้อมแบบพวก Tempo ได้ด้วยนะ ผมว่าเนี่ยไปได้แล้ว ถ้ายิ่ง 5X เนี่ยผมว่าโอเคเลย ตอบสนองขนาดนี้เนี่ย แล้วน้ำหนักที่ลดลงมาขนาด ลดลงมาต่ำกว่า 300 เนี่ย ผมว่ามันไปได้ละสบายๆนะ เป็นรองเท้าแบบคู่เดียว เพื่อนๆสามารถใส่ ไปทำงาน ใส่ไปเที่ยวนะ แล้วก็ใส่ไปเดินเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาวิ่ง Cityrun บ้างนิดหน่อย ไปต่างจังหวัดไปเดินเที่ยวไปทำนู่นทำนี่แล้วก็ใส่ วิ่งด้วย คู่นี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย ใส่ถึงฟูลมาราธอนได้ไหม ผมว่าได้นะ แต่ยังติด ผมว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าเป็นกังวลอยู่ก็คือเรื่องของการระบายความร้อน คือหน้าผ้า Primeknit เนี่ยมันเป็นผ้าที่เมื่อกี้ที่ผมลองส่องไฟมันหนาไง ถ้าวิ่งนานๆ แล้วเหงื่อเราเยอะ ผมว่ามันมีโอกาสนะ ที่มันระบายความร้อนไม่ทัน แล้วก็ ผ้ามันอมน้ำ แล้วจะเจอเหงื่อเข้าไปคนยิ่งเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยยิ่งหนักยิ่งลำบากครับถ้าวิ่งแบบ5โล10โลสบายๆนะครับแบบนี้ผมว่าโอเค แต่ถ้าเกิดวิ่ง21 30 42เนี่ยครับแล้วถ้าคุณเป็นคนเหงื่อออกเยอะเนี่ยมันก็จะมีโอกาส ที่ รองเท้ามันระบายเหงื่อไม่ทันผมว่ามันน่าจะหนักแต่ผมยังไม่มีโอกาสยังวิ่งไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่คิดว่าด้วยจากวัสดุอะไรหลายอย่างเนี่ยแล้วผมดูจาก รีวิวเดิมของรุ่น 23 Ultra Boost Light อะครับ หน้าผ้ามันระบายอากาศไม่ค่อยดีมากนะคือมันเหมาะสำหรับ everyday running มากกว่าที่จะไปแบบ full marathon ถ้า full marathon ผมแนะนำไปพวก Adizero เลย น่าจะดีกว่าครับ ใช้ Adizero ไปเลยตระกูล Adizero จะเป็น Boston เป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ หน้าผ้ามันบางกว่าเยอะ ระบายอากาศได้ดีกว่าเยอะนะครับ เอา Ultra Boost เนี่ยมาใส่ในชีวิตประจำวันดีกว่า ใส่จ็อกกิ้งบ้างเล็กน้อย ใส่ไปเที่ยวไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ย น่าจะ work กว่าครับ อ่ะนี่ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้ Ultra Boost 5 และ Ultra Boost 5X เพื่อคงงงว่าทำไมพูดคล่อมกันเลย มันคล้ายกันมากจริงๆไม่อธิบายยากคือมันโฟมมันเหมือนกันเป๊ะเลย เลยใส่คนละข้างแล้วก็ พูดให้เพื่อนๆฟังเลยทีเดียวนะครับ โอเค และตอนนี้ผมใส่ Ultra Boost Light นะครับ รุ่นเดิมปี 2023 ที่เท้า ขวาและใส่ Ultra Boost 24 ที่เท้าซ้ายความรู้สึกที่ได้คือ Boost 24 Boost 24 2024 Boost 5 Ultra Boost 5 และ Ultra Boost 5X นุ่มกว่า ชัดเจนครับ นุ่มกว่าครับ แล้วก็บริเวณหน้าเท้าก็หนาขึ้นกว่าเดิมในรุ่น 23 นะครับ โอ้โห นี่ คือใครเคยบอกว่า รุ่น 23 Ultra Boost ที่เบาลงนะ แล้วก็มีวิ่งได้สบายขึ้นโอ้มาลอง 24 เลยเพื่อนๆ ขอ confirm เลย รีบมาลองเลยนะ 5X กับ 5 เนี่ย โฟมนี่ต่างกันเลยอะ่ะ ความนุ่มของโฟม Light Boost เนี่ย ต่างกันชัดเจนนะครับ นุ่มกว่าเยอะ นุ่มกว่าเยอะเลย หน้าผ้าอะไรก็ ผมว่าไม่ต่างกันมากแล้ว แต่ต่างกันที่ตัวโฟมนี่แหละ ที่มีความนุ่มกว่า แล้วก็บริเวณหน้าเท้าก็หนาขึ้น รู้สึก เราใส่แล้วมันหนานุ่มไปทั้งหมด ทั้งแผ่นอ่ะ เพราะว่าหน้าเท้าเดิมของรุ่น 23 เนี่ย มันต่ำหน้าเท้ามันต่ำมากครับ แล้วมันใกล้พื้นเราจะรู้สึกกระด้าง ถ้าเทียบกันตอนนี้นะจะกระด้าง แต่พอใส่ ตัว 24 แล้ว feel ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ใครเคยร้องหยีในรุ่น 23 มาลอง 24 แล้วจะแบบเฮ้ยแม่งดีกว่าจริงๆ ดีกว่าเยอะมากครับ โอเค อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ Ultra Boost รุ่น 23 และ Ultra Boost 5 ในปี 2024 ครับ โอ้โห เทียบกันกับเอา Ultra Boost 5 นะครับ เทียบกันกับ Supernova Prima นะครับ หน้าเท้าใส่สบายทั้งคู่ ยืนได้เต็มๆทั้งคู่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ โฟม Dream Size Plus ที่เพิ่มความหนาเข้ามากับ Ultra Boost Light Boost ความแตกต่างยังไงบ้าง ผมใส่แล้วเนี่ย ผมให้ Light Boost เนี่ยนุ่มกว่านิดนึง นุ่มกว่านิดนึงนะครับ แต่ของ Prima ก็นุ่มแล้วนะ Light Boost นุ่มกว่านิดนึง ต่างกันประมาณนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ถ้า 2 คู่นี้เนี่ย ตอนนี้ราคามันใกล้ๆกันนะ Ultra Boost อยู่ที่ 6,500 Supernova Prima อยู่ที่ 6,000 บาท ถ้าผมแนะนำเพื่อนๆก็คือว่า feeling ของโฟมไม่ได้ต่างกันแบบเห็นได้ชัดมากนะครับ นุ่มต่างกันนิดเดียวเลย ก็เป็นเรื่องของดีไซน์แล้ว ชอบแบบไหน หน้าผ้า Primeknit ใน Ultra Boost เนี่ย ก็จะดูพรีเมียมกว่าใน Supernova Prima นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของมัน ดีไซน์ของ Ultra Boost สีสันในแต่ละช่วงที่เขาจะออกมาขายเนี่ย ผมว่าตอนนี้ทั้งสองคู่ก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่งบประมาณสัก 6,000 หารองเท้าดีๆ สักคู่หนึ่งใส่วิ่ง ใส่ทำงานใส่ในชีวิตประจำวันได้ เพียงแต่ตัว Prima เนี่ยอาจจะดูดีไซน์แบบดีไซน์เป็นรองเท้าวิ่งมากกว่าหน่อย ถ้าเทียบกันกับ Ultra Boost ที่ดูเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ เพราะมันจะดูเรียบกว่า โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับ ความคิดเห็นผมระหว่าง 2 คู่นี้ Supernova Prima ตัวท็อปที่สุดของ Supernova และกับUltra Boost รุ่นที่ 5 ครับ
กลับมาเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าทั้ง 2 รุ่นนี้ Ultra Boost 5 และ Ultra Boost 5X นะครับ ส้นเท้าสูง 39 หน้าเท้าสูง 29 นะครับ drop อยู่ที่ 10 น้ำหนัก 5X จะอยู่ที่ 286 กรัมในขนาด 10 US ส่วน Ultra Boost 5 นั้นจะอยู่ที่ 307 กรัมในขนาด 10 US ครับเพื่อนๆครับ ราคา 6,500 บาทนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้ Ultra Boost 5 และ Ultra Boost 5X ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใครเป็นแฟนของ Ultra Boost ใส่กันมานานและอยากรู้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ใครเคยบ่นไว้ว่ารองเท้า Ultra Boost มันหนัก พอได้รู้ว่าน้ำหนักของ 5X ขนาดนี้เนี่ยคิดอย่างไรช่วยคอมเมนต์บอกกันมาก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนและสำคัญผมบอกเพื่อนๆเสมอว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณลาไปแล้ว สวัสดีครับ